มาแล้วกับงาน Advice ไอ ที Expo นะครับ รอบนี้ทาง Advice เนี่ยจัดหนักเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องไปรถติดที่ไบเทคบางนา ถ้าคุณอยากจะได้คอมพิวเตอร์ราคาพิเศษนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ที่มี Advice นะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ซึ่งเขาจะจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า และมีคอมพิวเตอร์เซ็ตมากมายนะครับที่จัดสเปคโดยผมเนี่ยเอามาลดราคากันที่สำคัญผมบอกก่อนใครที่แบบว่าอยากจะซื้ออุปกรณ์คอมอะไรต่างๆเนี่ยเขาลดทั้งร้านเลยนะมีราคาพิเศษสำหรับงาน Advice ไอ ที Expo เลย และสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนผ่อนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแล้วก็ยังมีพวกรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองหมื่นหกพัน บาท ซึ่งวันนี้นะครับที่ผมมาทำคลิปตัวนี้เนี่ยเราจะพามาดูคอมเซตกันนะครับว่าเซตทางฝั่ง Intel เนี่ยมีเซตไหนบ้างส่วนถ้าเป็นเซตค่ายแดงเนี่ยเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปกันนะครับอ่ะผมขอเริ่มกับเซตที่หนึ่งเซตนี้นะครับจะเป็นตัว ไอ สองเก้าหนึ่ง นะครับสเปคของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ เอฟ นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super พร้อมกับตัว RAM ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก นะครับเป็นตัว Corsair Vengeance นะครับพร้อมทั้ง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ของ Hiesemi Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ของ Thermaltake นะครับซึ่งสามารถเอาการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่ได้แบบสบายๆ ส่วนเคสเนี่ยจะเป็นของ Thermaltake เอส สองร้อย ที จี นะครับซึ่งเครื่องนี้ถ้าคุณไปเดินซื้อประกอบเองเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าคุณซื้อในงาน Advice ไอ ที Expo ครับราคาจะเหลือแค่ นี่ตามนี้เลยนะครับโอ้โหแล้วผมบอกได้เลยนะว่าวันนี้ที่ผมไม่ยอมพูดราคาเพราะอะไรรู้ไหมครับณวันถ่ายเนี่ยราคายังไม่นิ่งเลย Advice พยายามปรับลงปรับลงปรับลงเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญเลยก็คือหลังจากคลิปนี้ออนไปแล้วเนี่ยถ้าสมมติวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองเช็คราคาหน้าแฟนเพจ Facebook จะดีที่สุดเพราะว่าเขาอาจจะมีการปรับราคาลงไปอีกนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นราคาที่วันเปิดขายวันแรกนะครับอ่ะต่อมาครับตัวนี้ครับจะเป็นตัว คอมเซต Intel ไอ สองเก้าสอง นะครับ ซี พี ยู จะเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เมนบอร์ดจะเป็นตัว เอช หกหนึ่งศูนย์ พร้อมกับ แรม สามสิบสอง กิก เป็นตัว Corsair เหมือนเดิมนะครับ ตัว เอส เอส ดี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ เป็นตัว Hikvision พร้อมทั้งในส่วนของตัว Power Supply Antec Atom หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวเคสเนี่ยเป็นของตัว Galax นะครับ ซึ่งเซตนี้จะเป็นเซตแบบ No วี จี เอ ถ้าไปเดินซื้อเองเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาในงานเหลือเพียงแค่ นี่ตามนี้และผมบอกก่อนนะครับเครื่องที่ไม่มีการ์ดจอเนี่ยไม่ต้องเครียดไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปหาซื้อมือสองไม่ได้เนี่ยมาซื้อมือหนึ่งที่ Advice ครับเพราะเขาจะมีสิทธิ์แลกซื้อการ์ดจอราคาพิเศษสำหรับคนที่ซื้อคอมเซ็ต No วี จี เอ นะครับเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ คุณหาซื้อได้ปะล่ะไม่ถึง เก้าพัน บาทสามารถซื้อได้นะแต่ว่าอันนี้คุณจะต้องซื้อคอมเซ็ตที่ไม่มีการ์ดจอถึงจะมีสิทธิ์แลกซื้อการ์ดจอราคาพิเศษได้นะครับอ่ะต่อไปกับอีกหนึ่งเซตนะครับตัวนี้เป็นตัว ไอ สองเก้าสาม นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะใช้เป็นตัว ไอ สามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับเขาจะไม่มีตัวการ์ดจอมาเมนบอร์ดจะเป็นตัว BioStar นะครับพร้อมทั้งตัว RAM แปด กิกคูณสองกลายเป็น สิบหก กิก เอส เอส ดี เนี่ย สองร้อยห้าสิบ กิกด้วยกันนะครับพร้อมมากับ Power Supply Antec Atom ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เครื่องนี้ครับราคาถ้าคุณไปเดินซื้อเองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบ บาท แต่ในงาน Advice ไอ ที Expo ขายเพียงแค่ เฮ้ย ไม่ถึงหมื่นบ้าไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าราคาดีโคตรสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเอาคอมพิวเตอร์ไปใช้งาน Office Word Excel PowerPoint ใช้งานทั่วไปเนี่ย ไอ สาม ตัวนี้เหลือๆนะครับ หรือในอนาคตเนี่ย คุณอาจจะไปซื้อการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย หรือจะไปซื้อ Intel Arc มาใส่ หรือจะไปซื้อการ์ดจอตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ได้นะครับ Power Supply มันเอาอยู่อยู่แล้ว เอาไปเล่นเกมชิลๆเพราะวันนี้เนี่ยผมจะมีการทดสอบด้วยนะครับ เครื่องที่ใช้ ซี พี ยู เป็นตัว ไอ สาม กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ และเครื่องตัวที่เป็น ไอ ห้า กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ วันนี้ผมจะมีการทดสอบให้ดูแต่ว่า สอง เครื่องนี้มีสเปคขายด้วยเดี๋ยวผมว่ากันนะครับอ่ะเราไปดูสเปคต่อไปกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Comset ไอ สองเก้าสี่ นะครับ จะเป็นตัว Intel Core ไอ สาม ที่ขยับ gen ขึ้นมาเป็นตัว ไอ สาม หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ RAM เนี่ย สิบหก กิก เอส เอส ดี อยู่ที่ ห้าร้อย กิกของทาง Kingston นะครับ Power Supply จะเป็นตัว Antec Atom ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เหมือนเดิม แล้วก็เป็นเคส Cool Cool Case นะครับ เอส ซี สาม ถ้าคุณไปเดินซื้อเองเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในงาน Advice ไอ ที Expo ขายแค่ นี่เลย แพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่คุณจะได้ Intel Gen สิบสาม แทนนะครับ ก็ได้ความสดใหม่มากกว่า ได้กิกะเฮิรตซ์ที่สูงมากกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวรองรับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะรองรับได้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบแล้ว งบน้อยก็ไปเซตก่อนหน้า งบเยอะก็มาเซตนี้ แต่ถ้าสมมติอยากจะเพิ่มการ์ดจอ ก็สามารถแลกซื้อการ์ดจอเพิ่มได้นะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งเซตกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ไอ สองเก้าห้า นะครับ จะเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ พร้อมทั้งในส่วนของตัวเมนบอร์ดเป็นตัว ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี ตัวเครื่องเนี่ยให้ RAM สิบหก กิกมาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ พร้อมทั้ง เอส เอส ดี ห้าร้อย กิกด้วยกัน Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เอาไปเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปใส่การ์ดจอโหดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเคสเนี่ยจะเป็น Cool Cool Case นะครับ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แต่ Advice ไอ ที Expo ขายแค่นี้ครับ เฮ้ย อันนี้บอกเลยถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่ดี ถ้าคุณอยากจะไปประกอบคอมตั้งแต่งบ สามหมื่น บาทขึ้นไป เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ สองหมื่น ใช่ไหมแล้วคุณก็ไป add on การ์ดจออีกประมาณ หมื่นหนึ่งก็เป็น สามหมื่น หรือจะไป add เป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ได้ เพราะว่า power supply เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ คุณเอาไปใส่ได้ยันนู่นน่ะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ก็ยังสามารถใส่ได้แบบสบายๆนะครับอ่ะเราไปดูเซตต่อไปกันนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัว ไอ สองเก้าหก นะครับ ซี พี ยู เนี้ยจะเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวการ์ดจอ Galax อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ RAM สิบหก กิก ตัว เอส เอส ดี เนี่ย ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ พร้อมทั้ง Power Supply ของ Antec Atom หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ถามว่าหน้าตาเครื่องเป็นยังไง มันคือเครื่องนี้เลยนะครับ นี่หน้าตาดูดีนะครับผม อันนี้ก็คือประกอบมาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณไปซื้อประกอบเองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท แต่ Advice ไอ ที Expo ขายแค่ เฮ้ย บ้าไปแล้ว โคตรคุ้ม สองหมื่น กลางๆ คุณจะได้ในส่วนของตัว ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบสาม พร้อมทั้งในส่วนของการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ อันนี้ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็ power supply อันนี้คือเขาให้ หกร้อยห้าสิบ วัตต์เลยเผื่อในอนาคต คุณใช้งานเครื่องนี้ไปอีกปี สอง ปี การ์ดจอรุ่นใหม่ออกอยากจะอัปเกรดนะครับ หกร้อยห้ ห้าสิบ วัตต์เนี่ยผมเชื่อได้ว่าเอาไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆ อัพการ์ดจอใหม่ได้แบบเหลือๆ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีการทดสอบเครื่องตัวนี้ให้ดูด้วยว่าเอามาเล่นเกม Triple A อย่างเช่น Call of Duty อย่างเช่น Forza Horizon ไฟว์เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวรอตามได้เลยนะครับ แต่เรายังมีอีกหนึ่งเซตครับ ต่อไปจะเป็นตัวเซต ไอ สองเก้าเจ็ด ครับ เครื่องนี้จะเป็น ซี พี ยู ไอ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอฟ นะครับ พร้อมทั้งการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ของทาง Gigabyte ซึ่ง RAM เนี่ยจะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิก นะครับ พร้อมทั้ง เอส เอส ดี ห้าร้อย กิก Power Supply เนี่ยจะเป็น Antec Atom ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ในส่วนของตัวเคสเนี่ยจะเป็น Cool Case นะครับ ซึ่งเครื่องนั้นเนี่ยอยู่ทางด้านข้างของผมแล้วนะครับ ราคาปกติถ้าคุณเนี่ยไปซื้อเองนะครับ ประกอบเองจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ Advice ไอ ที Expo ขายแค่ เฮ้ย สองหมื่นหน่อยๆ บ้าไปแล้วนะครับ เครื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมีการทดสอบให้มันคือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ข้อดีเลยคืออะไร คุณได้ สี่ศูนย์หกศูนย์ ในการจ่ายเงินแค่ สองหมื่น สองหมื่น ได้เครื่อง สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วผมบอกเลย ผลการทดสอบวันนี้ผมมี test ทั้งเครื่อง ไอ ห้า แล้วก็เครื่อง ไอ สาม ที่เป็นการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ เหมือนกัน หลายๆคนจะแบบอาจจะอึ้งนะครับว่าเฮ้ย ไอ สาม ได้ frame rate เยอะกว่าหรออุ้ยทำไมแอบ spoil อย่างนี้เนี่ย ไว้เดี๋ยวรอดูตอนทดสอบกันเองแล้วกันนะครับอ่ะป่ะเรามาดูกันต่อกับอีกหนึ่งเซตครับ เซตนี้จะเป็นเซต Intel ไอ สองเก้าแปด นะครับ ซี พี ยู จะเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ พร้อมทั้งเมนบอร์ดได้ ASUS TUF เลยนะครับ และการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัว สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ASUS Duo นะครับ RAM สามสิบสอง กิกจากทาง Corsair แล้วก็ เอส เอส ดี จะเป็นตัว ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นตัว ASUS TUF ตัวเคสเนี่ยจะเป็นตัว ASUS Prime นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวชุดน้ำ ASUS TUF Gaming แอล ซี สองสี่ศูนย์ เครื่องนี้ถ้าคุณไปเดินประกอบเองเนี่ย ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ในงาน Advice ไอ ที Expo ขายแค่ เฮ้ย ไม่ถึง ห้าหมื่น เป็นไง ลดไปโคตรโหด เครื่องนี้ลดไปครึ่งหมื่นเลยนะครับ ถือว่าโคตรคุ้มใครที่แบบว่าอยากจะหาประกอบสเปคประมาณนี้ อันนี้ผมว่ามั่นใจเลย ลดโหดมาก และที่สำคัญนะ ทุกรอบ Advice อ่ะ ถ้าคุณอยากจะซื้อให้ถูกจริงอ่ะไปที่หน้างานไปที่หน้าร้านนะครับ ร้านไหนก็ได้ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ บอกเขาจะเอาเซตนี้ถ้าหน้าร้านไม่มีของเดี๋ยวเขาจะจัดส่งมาให้ถึงบ้านนะครับ หรือว่าจะทักไปก่อนแล้วไปรอรับก็สามารถทำได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในงานเนี่ยมันอาจจะมีโค้ดลดเพิ่มเติมของเคลียร์เพิ่มเติม เดี๋ยวผมมีบอกรายละเอียดให้เพราะผมบอกได้เลยว่าในงานมันจะมีแบบ จอตัวโชว์ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ และถ้าสมมุติใครมีคอมเก่านะครับ คุณสามารถยกคอมไปให้ช่างตรวจเช็คซ่อมฟรีนะครับ แต่ว่าเสียแค่ค่าอะไหล่เท่านั้นค่าแรงคือไม่คิดเงินนะครับ เออ อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก อ่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งเซตกัน ตัวนี้จะเป็นตัว Intel ไอ สองเก้าเก้า นะครับ ซี พี ยู จะเป็นตัว ไอ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เค Mainboard ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ ไม่ต้องตกใจทำไมใช้ ซี พี ยู ตัว K กับ Mainboard B ผมอยากได้ตัว Gigahertz ที่สูง แต่หลายคนไม่ได้ overclock กันอยู่แล้วนะครับ ตัวการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super พร้อมทั้งในส่วนของตัว RAM สามสิบสอง กิกของ พี เอ็น วาย เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด Gaming นะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ของ ADATA Power Supply เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ของ ASUS TUF นะครับ พร้อมทั้งตัวเคส ASUS TUF แล้วก็ใช้ชุดน้ำของ Thermaltake ที เอช สามหกศูนย์ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย ถ้าคุณไปเดินประกอบเองจะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ครับ Advice ไอ ที Expo ขายแค่ เฮ้ย ไม่ถึง หกหมื่น เป็นไง บอกแล้วลดไปแบบครึ่งหมื่นกันเลยทีเดียว เครื่องนี้บอกเลยใครสายโหดสายแรงและเป็นสาวก ASUS นะครับ ห้ามพลาดรีบไปจัดกัน อันนี้ผมมองว่าโคตรคุ้มคุ้มกว่าประกอบเองอีกนะครับ อ่ะ ต่อไปอีกหนึ่งเซตครับ เป็นตัว Intel ไอ สามร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เค พร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ซึ่งเครื่องนี้ถือว่าแรงโคตรๆแล้วนะครับ เมนบอร์ดจะเป็นตัว อาร์ โอ จี Strix แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เอฟ Gaming Wi-Fi นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว RAM ตัวนี้จัดเป็น G-Skill Trident Z ไปเลยนะครับ สามสิบสอง กิก bus หกพัน พร้อมทั้งในส่วนของตัว เอส เอส ดี Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro หนึ่ง เทราไบต์ บอกเลยจัดแรงทุกอย่าง Power Supply ASUS อาร์ โอ จี Strix แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เคสจะเป็นตัว Corsair iCUE ห้าพัน เอ็กซ์ นะครับ พร้อมทั้งชุดน้ำ Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite แอล ซี ดี เอ็กซ์ ที เครื่องนี้ถ้าคุณไปประกอบเองนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ Advice ไอ ที Expo ขายแค่ โอ้โห ลดไปเกือบหมื่น บ้าบอมาก ใครที่จะซื้อคอมราคาแสนกว่าบาทอยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้ผมบอกเลยว่าสุดในงบไม่เวอร์วัง ทำไมผมบอกว่าสุดในงบไม่เวอร์วัง อย่างแรกเลยคุณใช้ ไอ เก้า ตัวท็อปแล้วนะครับ คุณใช้การ์ดจอ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ซึ่ง สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super กับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เอามาเล่นเกมอะ frame rate มันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น ส่วนแรมผมจัด G-Skill อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เทพของแรมแล้วก็ bus หกพัน เนี่ยเสถียรพร้อมความแรง ส่วน เอส เอส ดี เนี่ยอันนี้จัดเต็มจริง Samsung เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามันแรงจนแบบไม่รู้จะแรงยังไงแล้ว และราคาอยู่แค่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้น ผมก็เลยมองว่าใครที่แบบว่าอยากได้คอมเล่นเกมที่แรงที่สุดในราคาที่ไม่เวอร์วังเนี่ย เครื่องนี้ตอบโจทย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เกินตัวไปไม่ต้องไปซื้อหรอกครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเซตกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Intel ไอ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ซี พี ยู จะเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ พร้อมทั้งการ์ดจอ เอ เจ็ดห้าศูนย์ ของ Spark นะครับ แรมเครื่องนี้เนี่ย สามสิบสอง กิก เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ พร้อมทั้งเมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ บี เจ็ดหกศูนย์ Gaming เอส เอส ดี เนี่ยจะเป็นตัว Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ ตัว Power Supply เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ Corsair ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ พร้อมทั้งในส่วนของตัวเคส Corsair สี่พัน ดี นะครับ เครื่องนี้ถ้าไปเดินประกอบเองจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในงาน Advice ไอ ที Expo ไม่ถึง สามหมื่น เฮ้ย เอาว่ะ เครื่องนี้บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับคนชอบตัดต่อ เหมาะสำหรับคนชอบ encode เหมาะสำหรับคนที่ชอบเอาทำ live stream นะครับ เนื่องจากว่าการ์ดจอของทาง Intel เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการ encode นะครับทำให้แบบว่าอ่ามันจะลื่นไหลมากกว่า ตัดต่อได้เร็วมากกว่า อันนี้การ์ดจอ Intel เขาถนัดมาก ใครที่แบบว่าจะเอาไปทำสายงานนี้ เครื่องนี้ผมโคตรแนะนำนะครับ อ่ะ ต่อไปเราไปดูกันอีกหนึ่งเซตนะครับ อีกหนึ่งเซตจะเป็นตัว ไอ สามศูนย์สอง นะครับ เครื่องนี้จะเป็นตัว ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค แบบ No วี จี เอ นะครับ และก็เมนบอร์ดจะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ บี เจ็ดหกศูนย์ เหมือนเดิม ผมไม่จัด Z เพราะหลายคนเอาไปก็ไม่ได้ overclock สุดท้ายใช้ B กับ ซี พี ยู ตัว K คุณได้ฟังก์ชันครบหมด ยกเว้นการปรับแต่ง overclock คุณได้กิกะเฮิรตซ์ที่สูง ยังไงก็ได้ frame rate ที่เยอะนะครับ แรมเครื่องนี้จะใช้เป็นตัว Patriot Viper Venom นะครับ สามสิบสอง กิก bus หกพัน แล้วก็ใช้ตัว power supply ของ เอ็น แซด ที ซี แปดห้าศูนย์ ตัว เอส เอส ดี เนี่ยหนึ่ง เทราไบต์เป็นของ Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro ตัวเคสนะครับจะเป็นตัว เอ็น แซด ที เอช หก Pro นะครับ อาร์ จี บี พร้อมทั้งชุดน้ำ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที นะครับ อาร์ จี บี ส สองสี่ศูนย์ ไว้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเป็นโทนสีขาวโคตรสวยเลยอ่ะราคาเครื่องนี้ถ้าสมมุติคุณไปเดินประกอบเองจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท แต่ในงานนี้ครับ จัดไป โอ้โห Advice ไอ ที Expo เอาซะโหดเลยไม่ถึง สี่หมื่น ลดไปอีกครึ่งหมื่น เออ ก็ลองดู เพราะใครที่เป็นแบบคนชอบคอมเรียบหรูดูแพง เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เนี่ย น่าจะเป็นเคสที่ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นคอมเซ็ตที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ และพอเซตนี้มันเป็น no วี จี เอ ใช่ไหม คุณไปแลกซื้อการ์ดจอราคาพิเศษดิ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ราคาพิเศษ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ราคาพิเศษ คุ้ม ยังไงก็คุ้มนะครับ เออ ก็เซต Intel จะมีประมาณนี้ แต่อย่างวันนี้ที่ผมบอกไป ผมจะมีทดสอบเครื่องทั้ง สอง เครื่องตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งเป็น ไอ ห้า สี่ศูนย์หกศูนย์ อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัว ไอ สาม สี่ศูนย์หกศูนย์ มันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราไปลอง test กับเครื่องที่จะมีขายจริงในงาน Advice ไอ ที Expo กันครับ ไปชมกันเลย ก็ตัวเครื่อง ไอ สาม เนี่ยผมพามาดูสเปคก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นตัว หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ สี่ Core แปด Thread RAM เนี่ย สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี บ้าน สามพันสองร้อย ได้ อันนี้ผมจัดมาให้แบบครบเซตเต็มหน่วย พร้อมที่จะเล่นนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ย สี่ศูนย์หกศูนย์ หลายคนจะแบบ โอ้ยพี่ ไอ สาม สี่ศูนย์หกศูนย์ ขวด ยังไงก็ขวด แต่เอาจริงๆ ไม่ขวด เดี๋ยวรอดูตอน test ได้เลย และส่วน เอส เอส ดี นะครับ อันนี้ผมลงเกมแบบ โอ้โห เหลือพื้นที่ว่างแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ Read ยัง สามพันห้าร้อย Random สี่ เค หกสิบเอ็ด แต่ว่าในส่วนของตัวค่า Write เนี่ยอาจจะต่ำนิดนึง เพราะว่า เอส เอส ดี มันใกล้เต็มแล้วนะ ถ้าสมมติ เอส เอส ดี เหลือพื้นที่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแรงกว่านี้แน่นอน แต่อันเนี้ยไม่ใช่ประเด็น เพราะเวลาเราใช้งานเราใช้แค่ฝั่ง read อย่างเดียว ขอแค่ read ไม่ตกพอแล้ว เอาเป็นว่าไป test เกมดีกว่ามา ก็เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่า ไอ สาม กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันจะไหวเปล่า เครื่องแค่ สองหมื่น กว่านะครับ อันนี้ปรับ Extreme ดี แอล เอส เอส ปรับสุดหมดนะครับ แล้วก็เปิด Frame Gen Full Screen Full เอช ดี ลอง test ดู เปิดมาเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมโธ่ใครบอก ไอ สาม เล่นเกมไม่ได้ อย่าลืมนะเครื่องนี้ สองหมื่น กว่าบาท แล้วช่วงเนี้ยโอ้โห แม่งคุ้มมาก ใครคือแบบอยากจะซื้อคอมช่วงนี้นะ ผมมองว่าเซตเนี้ยคุ้มมากสำหรับคนที่มีงบไม่เยอะนะครับ แล้วก็ผ่อนได้ด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โธ่อย่างลื่น โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม ดูฉากระเบิด โอ้โห โอ้โห ตกมาต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบแปด เฟรม แล้วก็เด้งขึ้นไป เมื่อกี้มี สองร้อย เฟรมด้วย แล้วความร้อนครับ พอมันเป็น sink เดิมอ่ะ หกสิบเอ็ด องศา สบายๆ นี้ปิดฝาเคส test เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเขาอยู่ที่ หกสิบสี่ องศา บอกแล้ว เซต ไอ สาม แค่นี้ก็เล่นเกมเหลือครับ เกือบ สองร้อย เฟรม เอาเป็นว่าไปดูเฟรมสรุปดีกว่าป่ะนะครับ Average Frame หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เครื่อง สองหมื่น กว่าบาท ไปเกมดีกว่า ตัว Forza Horizon ไฟว์ เนี่ยเราปรับเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ลองเป็น ดี แอล เอส เอส Frame Gen เปิดแบบเน้นสวยไว้ก่อนเลย แล้วก็กราฟิก Extreme เดี๋ยวลองดู ไอ สาม ก็ ไอ สาม เหอะครับโธ่ขวดก็ขวดครับ มันไม่ขวดเลยแม้แต่น้อย ซี พี ยู รันอยู่ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ กว่านะครับ แล้วดู frame rate เก้าสิบ กว่าเฟรม ปรับสุดนะเฮ้ย Full เอช ดี เครื่อง สองหมื่น บอกเลยแล้วคุณไปลองหาพวกจอในงาน Advice ไอ ที Expo เขาจะมีจอลดราคาหรือว่าพวกโซน clearance sale ใช่ป่ะ มันจะมีจอตัวโชว์อะไรเงี้ย ไปหวดกันดิ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน คอมพร้อมจอผมว่าประกอบได้สบายๆ ดูการ์ดจอดิ run เต็ม เก้าสิบแปด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ สาม แรงนะ แล้วอย่างเครื่องนี้ที่เขาเลือกตัว F มา อันเนี้ยผมบอกเลยครับ มันจบเพราะการ์ดจอเราใช้การ์ดจอแยกอยู่แล้ว save งบไปอีก คุ้มครับไปดูเฟรมสรุปดีกว่าเป็นไง เฟรมสรุป หนึ่งร้อยสอง เฟรม ปรับสุด คอม สองหมื่น โทชิลครับ สเปคตัว ไอ ห้า นะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็น สี่ศูนย์ เอฟ นะครับ หก P core สี่ E core สิบหก thread อันเนี้ยได้ทั้ง P core เพิ่ม E core เพิ่มเข้ามา เมนบอร์ดก็ เอช หกหนึ่งศูนย์ สบายๆครับ ตัวนี้ RAM ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิก เปิด XMP bus ห้าพันสองร้อย ไว้นะครับ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ นี่ลง driver มาก็การ์ดรุ่นเดียวกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกับตรง จี พี ยู clock เล็กน้อย ในส่วนความแรง ซี พี ยู Single Thread แทบจะเทียบเท่ากับ ไอ สาม เป๊ะ แทบจะไม่มีความต่างเลย หกร้อยเก้าสิบ กว่าๆพอๆกันนะครับ แต่ Multi Thread ไอ ห้า เนี่ยจะเยอะกว่าแล้ว อันเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเกม ซี พี ยู ไม่ได้ run เกินกว่า ไอ สาม นะ เฟรมแม่งพอกันแน่นอน เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับ ในส่วน เอส เอส ดี ครับ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีว่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ว่างเยอะกว่าหน่อยนึง ก็จะเห็นว่าค่า write เนี่ยก็จะแรงขึ้นมาทันทีเลย read สามพัน write หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้ random สี่ เค สี่สิบสี่ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เอาเป็นว่าไป test เกมดีกว่าป่ะ ลอง Call of Duty Modern Warfare เลย ลองเปรียบเทียบกันดูกับ ไอ สาม เมื่อกี้ ตัวนี้พอขยับมาเป็น ไอ ห้า เนี่ย แรงแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ Quality Extreme ดี แอล เอส เอส ปรับไว้นะฮะ นี่ลองดูเปิด Frame Gen ป่ะ จัดไปเปิดมาก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเฟรม อันนี้ก็คือการ์ดจอเหมือนกับเซตก่อนหน้าแต่ว่าได้มาเป็น ไอ ห้า แทน อันเนี้ยถ้าลองสังเกตดูดีๆอ่ะพอมันเป็น ไอ ห้า frame rate มันจะนิ่งมากกว่า มันจะไม่มีช่วง frame drop เทียบเท่ากับตัว ไอ สาม เมื่อกี้นะครับ แต่ถามว่า ไอ สาม frame drop แล้วมันน่าเกลียดไหม มันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอก มันก็เล่นได้นะครับ drop ไปเหลือ หกสิบหก เฟรมตอนช่วงบริเวณแถวนี้ แต่ว่าตรงช่วงบริเวณแถวนี้พอเป็น ไอ ห้า อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม ดังนั้นผมก็มองว่ามันเล่นได้ลื่นสบายเลย ดูดิ โอ้โห แล้วความร้อนยังเอาอยู่ ห้าสิบห้า องศาเท่านั้น การ์ดจอก็ ห้าสิบแปด องศาแรงๆครับ บอกได้เลยว่ายิ้ม ใครอยากเล่น ไอ ห้า เอามา stream ก็จัดไป แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้ stream เอาเล่นเกมอย่างเดียว ไอ สาม ก็เหลือแล้ว เพราะว่า ซี พี ยู ไอ ห้า ดูดิ run อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอฟ ด้วย คุ้มๆ ไปดูสรุปเฟรมกัน ป้าบออกมา เอเวอเรส หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เฟรม แทบจะเท่ากันเลย แทบจะไม่แตกต่าง อาจจะต่างกันตรงที่เฟรมเครื่องนี้นิ่งกว่า ไปลองดูเกมต่อไปกัน ต่อยเกม Forza Full Screen Full เอช ดี เหมือนเดิม อันนี้ Graphic Quality เปิดสุด frame gen จัดไปนะครับ Extreme ลองดูกันดีกว่าป่ะปั๊บ เป็นไง หนึ่งร้อยสิบ เฟรม เฮ้ย เครื่องนี้ผมว่าคุ้ม สองหมื่น กลางๆ เหลือๆเลย ได้ ซี พี ยู แบบ ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอฟ ตัวนี้ก็วิ่งจริงก็อันนี้ผมยังไม่ได้ปลด ที ดี พี นะ จริงๆ เครื่องนี้ปลด ที ดี พี นี่แรงกว่านี้อีกนะครับ มันสามารถปลดได้อยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ย ห้าสิบเก้า องศา ซี พี ยู หกสิบสาม องศา เย็นครับ ส่วนเฟรมผมมองว่าไม่ค่อยต่างกับตัว ไอ สาม สักเท่าไหร่ ใกล้เคียงกันมาก แต่มันจะได้ในเรื่องของ frame time หรือว่าความนิ่งของตัวเฟรมเนี่ยที่นิ่งกว่าตัว ไอ สาม เพราะว่า ซี พี ยู use มันเหลือเยอะกว่านะครับ ตัวนี้มันใช้ไปแค่ประมาณ สี่สิบสามถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เอาเป็นว่าไปดูสรุปเฟรมเลยป่ะ Average frame อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เฟรม โอ้โห เอาจริงๆ เบียดเสียดกันมาก ไอ สาม ไอ ห้า อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้ว แต่ในมุมผมนะครับ มันก็ได้กราฟเฟรมที่นิ่งกว่าเนี่ย กราฟตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ถ้าตังเหลือก็จัดไป ไอ ห้า แต่ถ้าตังไม่พอเนี่ย ไอ สาม ก็เล่นได้ เป็นไง ผลการทดสอบอึ้งเลยอะดิ ผมบอกเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้ว ไอ สาม เนี่ย มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ ไอ ห้า ตัวนี้เนี่ยก็แรงใช้ได้นะครับ แล้วผมก็บอกเลยว่า frame rate ที่มันดูเท่ากันขนาดนี้แต่เวลาเล่นจริงเนี่ย ไอ ห้า ยังไงก็แอบลื่นกว่าอยู่แล้ว ถ้าสมมติคุณดูในเรื่องของ frame drop frame time ไอ ห้า จะได้เปรียบเพราะ ซี พี ยู มันมีจำนวน core มากกว่า แต่ถ้างบคุณไม่ถึง ไอ สาม ก็เล่นได้ มันไม่ได้ทำให้ frame rate แบบแตกต่างกันมีนัยสำคัญ Call of Duty เฟรมได้เยอะกว่าคิดเอา สองสาม เฟรม อาจจะเป็นเพราะตัวกิกะเฮิรตซ์ของ ซี พี ยู หรือว่าอาจจะเป็นตัวการ์ดจอที่มัน overclock มาจากโรงงานที่สูงกว่าเล็กน้อยนะ แต่ก็ตอบโจทย์ทั้งคู่เนาะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับคอม สอง เครื่องนี้ แต่ผมขอมาบอกโปรเพิ่มเติมในงาน Advice ไอ ที Expo กันนิดนึงนะครับ จัดที่กรุงเทพและปริมณฑลทุกสาขาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในงานเนี่ยเขาสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน แล้วก็รับเครดิตเงินคืนได้สูงสุดที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับช็อปครบทุก หมื่น บาทนะครับสามารถแลกรับส่วนลดลำโพงได้สูงสุดถึง ห้าพัน บาท และก็ยังมีกิจกรรมนาทีทองนะครับเริ่มต้น หนึ่ง บาท ลดสูงสุด เก้าสิบเก้า บาท แรมบาทเดียวอย่างเงี้ย เอส เอส ดี บาทเดียวเงี้ยแฟลชไดรฟ์บาทเดียวเงี้ยโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีช็อปที่ Advice หน้าสาขานะครับ ถ้าคุณไปซื้อเครื่องซื้อคอมซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะได้รับบิลใบเสร็จที่มีสิทธิ์แลกซื้อสินค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย อันนี้จัดที่หน้าสาขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องพวกนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น และถ้าสมมุติใครบอกว่า เฮ้ยพี่ผมยังไม่มีจอ เฮ้ยพี่ผมยังไม่มี gaming gear นะครับ คุณซื้อไปเลยครับ ซื้อจอคู่กับ gaming gear ถ้าเกิน สามพัน บาทขึ้นไปเนี่ยได้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คุ้มโคตรๆนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตไม่ต้องเครียดครับ คุณสามารถใช้บัตรประชาชนในการผ่อนได้นะครับผมอันนี้สามารถไปผ่อนที่ Advice ได้เลย แล้วก็เขาจะมีในส่วนของตัวโปรมีของเก่าเอาไปแลกของใหม่ได้นะครับ คุณมีอ่าเช่น PlayStation เก่า คุณมี Nintendo Switch เก่าเงี้ยคุณเอาไปแลกได้สูงสุดถึง ห้า ชิ้นนะครับ เอาไปแลกรับส่วนลดการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ที่ Advice หรือ iPhone เงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สินค้า clearance อันนี้ผมบอกอีกเลยนะครับว่าหน้าร้านเนี่ยแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันบางร้านมีจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ขาย สอง พัน บางร้านมีจอ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ขาย สี่พัน กว่าบาท ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ผมก็เคยเจอมาแล้ว ใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนเนี่ยผมอยากจะให้ลองไปดูกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด วันพฤหัสนี้นะครับ แล้วก็จนถึงวันที่ สิบห้า ก็คือวันจันทร์นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ช็อปกันให้จุใจนะครับ และรอบหน้าผมจะมีการชี้สเปคนะครับคอมเซ็ตในของฝั่งค่ายแดงกันบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามสำหรับวันนี้ทางผมต้อง ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ